สวัสดีครับเพื่อนๆนี่นำเสนอเมนูไส้ย่างกับหมูย่างครับ นี่ครับชุดหมักไว้แล้วครับเพื่อนๆติดตามรับชมครับเพื่อนๆหมูหมู จะทำหมูย่างครับวันนี้นี่ เสิร์ฟแล้วครับพร้อมย่าง ไปรอติดตามครับผมไปครับเพื่อนๆพร้อมย่างครับสายย่างครับ เพื่อนนี่สุกแล้วครับสุกแล้วเพื่อนร้อนๆเลยหอมๆเลยครับไปครับเพื่อน เพื่อนนะครับนี่สายย่างติดมันน้ำหอมเลยครับนี่
มียาสอบแอป
ก่อนอื่นก็เป๊กก่อนครับเป๊กก่อนปั๊บ
สวดอยู่แต่มันขึ้นกับสวดเลย
ขอบคุณครับครับเพื่อนๆหมักเสร็จแล้ว หอมกระเทียมครับไส้ครับไส้หมักแล้วครับ รอย่างครับย่างไส้ครับเริ่มต้นแล้ว จวดๆรอติดตามชมครับเพื่อนสุกแล้วนี่ย่างไส้หอมๆครับนี่กำลังกรอบๆครับกำลังอร่อยน่าอร่อยเลยครับร้อนๆไป เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับอร่อยอร่อย